พวกหุ่นยนต์ของ Eggman เริ่มจริงจังขึ้นมากเลยแฮะ หวังว่าฉันคงไม่ไปสายเกินไปนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆ ถ้าเกิดต้องต่อสู้คนเดียวน่ะ บางที Amy อาจจะพูดถูกก็ได้ ฉันอาจจะต้องมีกลุ่มต่อต้านคอยช่วยเหลือไว้ซะหน่อย แต่ก็นะ พวกกลุ่มต่อต้านยังมาไม่ถึงเลยนะ สงสัยข่าวยังไม่มาถึงที่นี่หรอมั้ง ถ้าเป็นอย่างนั้น ถ้าฉันอยู่กับพวกเขา ฉันก็จะไม่รู้เรื่องการจู่โจมครั้งนี้เลยนะสิ ไม่มีเวลาคิดแล้ว จัดการพวกหุ่นยนต์และช่วยเมืองไว้ มาถึงแล้วเหรอ
ฮะ ฮึ วู้ แล้วอ้อยวู้แล้วอ้อย
ระวังหลัง
อุ๊ฟขอบคุณยินดีต้อนรับสู่บ้านเกิดของฉันอาจจะรกไปนิดพอดีว่าตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องหุ่นยนต์นิดหน่อย
ปัญหาเหรอ ปัญหาอะไรอ่ะ
เปล่าหวานดีนี่ที่ไม่ทักไม่เลวเลยในชำนาญดีนี่ทำบ่อยเหรอ
จะว่างั้นก็ได้ ฉันโซนิกเม่นสายฟ้า
โอ้เยี่ยมฉันอยากเจอนายมาตลอดเลยฉันแทงเกิลเดอะลีเมอร์
น่ารักดีนี่
นายก็ด้วย ฉันสู้แบบหลังชนฝามานานแล้วนะแต่นี่มันบ้ามากเลยดึง
ใช่ พวกมันเริ่มรวมตัวกันด้วย ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน แต่ฉันกำลังหาคำตอบอยู่นะ
นายคงไม่ใช่หน่วยป้องกันแนวหน้าของกลุ่มต่อต้านหรอกใช่ไหม
ฉันมั่นใจว่าพวกเขาน่าจะคงกำลังวุ่นอยู่กับการบุกที่อื่นน่ะ
เยี่ยมงั้นแบ่งกัน 50-50 ไหม
ถ้าคิดว่าตามฉันทันก็ได้เลย ฮะ
โว
เยี่ยมเลย
้
ไงเบลส
โซนิกนายอยู่นี่เองเหรอ ฉันขอเดานะว่าพวกนี้เป็นหุ่นยนต์ของดร. Eggman ใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้ว หมู่บ้านก็ต้องการความช่วยเหลือจากพวกเราน่ะ ถ้าเธอไม่ว่าอะไร
ด้วยความยินดีเลยล่ะ
เฮ้ย ฮะ เฮ้ย
ฉันกลัวว่าแค่เราสามคนจะต้านไม่ไหวนะ
กองทัพของเมืองนี่ก็มาช่วยเหมือนกันน่ะ
ถึงจะอย่างนั้นก็เถอะแต่พวกมันเพิ่มจำนวนเร็วกว่าที่เรากำจัดมันซะอีก
พวกนั้นลงมาจากยานรบนั่นไม่นานมานี้เองมันบินเข้ามาแล้วก็ปล่อยหุ่นยนต์ลงมาตั้งแต่ตอนนั้น
ดูถึกกว่าลำที่ฉันจัดการกับ Amy ซะอีกแฮะ เบลสคิดว่าขึ้นไปข้างบนได้ไหมอะ
มันสูงเกินไป มันออกห่างจากระยะฉันมากนะ
ฉันรู้ว่าพวกเราเพิ่งเจอกันนะแต่ว่าขึ้นไหม
พร้อมไหม
พร้อม
เดินทางปลอดภัยนะ
ฮ่า
นั่นมันเจ๋งมากเลยแต่โซนิกจะไม่เป็นไรแน่เหรอ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
เออเออนั่นมันสนุกมากเลยพวกเธอ
ชีวิตนายตื่นเต้นแบบนี้ตลอดเลยเหรอ
ถ้าฉันห้ามมันได้อะนะ ใช่ จริงด้วย ขอแนะนำให้รู้จักเบลส นี่แทงเกิลเธอเป็นคนท้องถิ่นน่ะแทงเกิลนี่เบลส เป็นเจ้าหญิงจากมิติอื่น และเป็นผู้พิทักษ์โซเอมเมอรัลมันก็เหมือนกับ Chaos Emerald แต่มีไฟนะ
โอเค ขอบคุณที่ช่วยบ้านฉันไว้นะ องค์หญิง
ด้วยความยินดี แต่เรียกฉันว่า Blaze เถอะ
ฉันก็ดีใจตลอดนะที่ได้เจอเธอน่ะ แต่รอบนี้มาฉลองอะไรอะเนี่ย
ฉันรู้สึกถึงพลังของโซลเอเมอรัลส์ฉันมาเพื่อที่จะห้ามเหตุการณ์ที่ร้ายแรงไม่ให้เกิดขึ้นในโลกของนาย
ฮะ ไม่ได้จะว่าอะไรนะ แต่เธอมาสายไปตั้ง7 เดือนแน่
นายหมายความว่ายังไง
Eggman ขังฉันไว้และยึดเมืองทั้งเมืองน่ะ
อะไรนะ
ไม่เป็นไรหรอก แล้วเตะก้นพวกเขาออกไปแล้วล่ะ
เดี๋ยวนะ นายบอกว่าพวก Badniks ที่เหลืออยู่เริ่มรวมกลุ่มกันแล้วใช่ไหม
ใช่ จากที่เห็นมาดูเหมือนจะไม่มีฝีมือของ Eggman เลยแต่
ไม่สำคัญหรอก ประเด็นคือพวกมันเริ่มอันตรายมากขึ้นนะ ถ้าเกิดสงครามเป็นแค่จุดเริ่มต้นล่ะ ถ้าเกิดมีบางอย่างที่แย่กว่ากำลังมาล่ะ
โซเอเมอรัลส์ไม่ใช่พวกชอบคุย แต่ถ้ามันพาฉันมาที่นี่มันจะต้องมีเหตุผล และฉันจะอยู่ที่นี่จนกว่าฉันจะรู้จุดประสงค์ที่แท้จริง
ฉันรู้ว่าฉันไว้ใจเธอได้
แต่ก่อนอื่น หลายส่วนของหมู่บ้านเธอกำลังโดนเผา ฉันจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ไฟสงบลง พาฉันไปที่ที่เธอต้องการที
เธอเจ๋งมากเลย ตามฉันมา
งั้นฉันปล่อยให้นายไปเจอต้นตอเองก่อนก็แล้วกัน
บายโซนิคขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ
เช้า ให้ตายสิ หลังจากเรื่องพวกนี้แล้วฉันอยากพักหายใจบ้างจัง ให้ชั่วหน่อย
เย็นแล้วนะลูกได้เวลาเข้าบ้านแล้ว
แต่ว่ามันพังแล้ว ผมขนมันเข้าไปในบ้านไม่ได้
โอ้โหโห ไม่ต้องห่วงไอ้หนู ฉันจะซ่อมรถเข็นแดงนั่นเอง ในไม่ช้าฉันจะแก้ไขทุกอย่างเอง
ตอนต่อไปด็อกเตอร์ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้ว
We can show the world what we can do. You were next to me and I'm next to you. Pushing on through until the battle's won. No one's gonna give a thing to us. Into each other we put our trust. Standing united after the fight. It's a brand new day. We have turned the page.